Wanna be your star 안녕하세요 아스트로입니다 สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับวันนี้นะจ๊ะทุกคนในสุดวงเมนของตอมเมก็ได้ทำการ comeback สักทีเย้ เฮ้ยคือฝันที่เป็นจริงเวอร์คือตั้งแต่เพลงอ่าเพลง วันครั้งที่แล้วคือตอมเมเต้นได้จบเพลงแล้วแต่ก็คือตุ้ยเหมือนเดิมคืองงมากแต่ก็คือเต้นได้จบเพลงแล้วนะ แต่มาครั้งนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตังเมมากเลยเพราะว่าตังเมเป็นคนที่ชอบเพลงแบบแนวสดใสร่าเริงมากแล้วตังเมเห็น teaser แล้วเขารู้สึกแบบเฮ้ยเพลงนี้มันคือต้องเป็นแนวตังเมแน่ๆเลยแล้วคือแบบผู้ก็คือดีลูกๆก็คือดีทุกคนมากเลยนะจ๊ะที่สำคัญ ตั้งตารอดูมุนบินมากเลยเนี่ยทุกคนใครชอบก่อนที่จะไปดูนะคอมเมนต์บอกหน่อยดีว่าทุกคนชอบใครบ้างนะจ๊ะแล้วก็คาดหวังกับ เอ็ม วี ไว้ยังไงแล้วผลออกมาเป็นยังไงคอมเมนต์บอกตรงเมนหน่อยนะจ๊ะโอเคครับผมเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเฉลิมฉลองกับซิงเกิลล่าสุดของ ASTRO After Midnight กันเลยจ้า โอ้ยเพลงไหนเริ่มเร็ว โอ้ยตัดผมแล้วว่า อ้าวมีแบตด้วยเหรอ อ๋อมุนบิน โอ้ยจริงๆก็จริงๆก็หล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะ อุ้ยสีม่วงสีม่วงผมเราเลยอ่ะ อ๋อขาวจังเลย ทำไมเพลงนี้ขาวกันจังเลยเขาดึงสีส้มจนขาวเลยอุ้ยน่ารักโอ้ยจ้านะ โอ้ มุนบิน โอ้ย โอ้ยมุนบิน โอ้ยน่ารัก โอ้เราสีผมเดียวกันเลย เป็นแรปที่ฟังสนุกเหมือนเดิม ASTRO ไม่ได้ฟังท่อนฮุกเลยเมื่อกี้มัวแต่กรีดผู้ชาย โอ้ยหนูหล่อมากหนูโตขึ้นเยอะเลยนะหนู โอ้ย อ๋อซานะ ซานะโอ้ย หล่อมากเลยอะเมื่อกี้มุดผ้าคือหล่อมาก เนี่ยมาได้เลยลูก อยากตีตูดเวอร์โอ้ หล่อมากเลยอะหล่อมากโอ้ยใจมันดีนะจ๊ะคือแบบน่ารักมากเลยอะทำไมขาวเบอร์นี้ทำไมทุกคนขาวจังเลย โอ้ my god ชุดดีมาก ทำไมมุนบินเข่าขนาดนั้นนะมุนบินแสบตาเวอร์ นั่นโลมากเลยอ่ะโอ้ยฉันอะ เมน เมนฉันเรียกฉันแล้วเหรอ เมนเรียกแล้วอ่ะตอนนี้คือเหนือเมนก็คือทำอะไรไม่ได้เมนคือเรียกแล้วอ่ะ อุ้ยล็อกกี้ก็หล่อ ไฮไลท์ผมข้างหน้าก็คือหล่ออยู่ หล่ออยู่ที่แปลว่าหล่อมาก อ้าขาว เขาเลยขนาดนั้นนะ โอ้ยเอ็มเจผมแดงนะจ๊ะอุ้ยตกใจ โอ้ยผอมกันทุกคนเลยอ่ะหาแรงบันดาลใจในการผอมแป๊บ โอ้ยขาวจ้า มันมี อะไรขนาดนี้เนี่ย อุ้ยจริงๆไปสักคอมาเหรออ๋อหรือว่าแทททูอะแค่แทททูหรือเปล่า โอ้ยซันฮาซันฮาหล่อมากเลย โอ้ยในที่สุด ก็ออกเพลงสดใสมาให้ฉันสักที หลังจากตรงๆไหมหลังจาก Baby คือฉันไม่ได้ฟังเพลงแนวนี้จาก ASTRO เลยอะ Baby Baby น่ะคือแบบนั่นคือสดใสที่สุดล่าสุดที่ต้องมีฟังมาแล้วคือใหม่เพลงก็คือเพลงนี้รู้สึกแบบกราบขอบคุณแฟนตาซีโอกราบขอบคุณ ASTRO จากกราบขอบคุณจริงๆแล้วก็ล็อกกี้จริงๆนะจ๊ะที่ทำการสร้างเพลงนี้มาให้ เราอโลฮาได้ฟังกันนะครับคือแบบดีใจมากๆดีใจแบบดีใจมากๆคือแบบดีงามมากแล้วคือซันฮาก็คือ ความเมนเรียกเรากลับไปแล้วอะคือเรียกมาแล้วว่าพี่ต้องเมย์กลับมาหวีดผมแล้วนะครับ <laughs> คือมุนบินก็มุนบินเถอะตอนนี้ก็คือซันฮาก่อนนะจ๊ะคือนอกจากมุนบินแป๊บก็คือไปหาซันฮานะจ๊ะซึ่งซันฮาก็คือเมนนะจ๊ะแต่มุนบินก็คือเหนือเมนเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพลงนี้คือดีเพลงนี้คือดีต้องไม่ขออนุญาตไปโหลดแป๊บนะจ๊ะก็คือบอกเลยว่าเพลงนี้ใครไม่ดูคือเสียใจใครไม่โหลดฟังคือเสียใจเวอร์นะจ๊ะโอเคครับผมก็หวังว่าการ react นี้จะเข้าถึงอารมณ์ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมใครดูมาถึงตอนนี้ตังเมก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมหวังว่าจะย้อนกลับไปดูคลิป React ASTRO ต่างๆให้ตังเมด้วยนะครับหรือว่ายังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับผมว่าอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะวันนี้ตังเมขอต้องขอตัวลาไปโหลดก่อนแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะไปแล้วไปแล้วไปโหลดก่อนไปโหลดก่อนบ๊ายบาย